สวัสดีค่ะ แนน ลำปำนะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของลำปำนะคะ ตัวนี้เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งคลอดออกมาหมาดๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะทางบริษัทลำปำได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อไก่ชนโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า IBD สี่เก้าสี่ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อเม็ดเขาก็จะเป็นลักษณะกลมๆสีแดงนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยนะคะ ไปเปลี่ยนไขมันสะสมนะคะให้เป็นพลังงานค่ะ ไขมันสะสมตรงนี้นะคะมายังไงก็คือเวลาที่ในช่วงอากาศเย็นๆหรือว่าหน้าหนาวอย่างนี้ค่ะ เวลาที่ไก่กินข้าวเปลือกในมื้อเย็นในช่วงเย็นเนี่ยค่ะ เวลากินเข้าไปแล้วแล้วเวลาไก่ไม่มีการออกกำลังกาย ไม่มีการเผาผลาญเพราะว่ากินแล้วก็นอนใช่ไหมคะก็จะไม่เกิดการเผาผลาญเกิดขึ้นข้าวเปลือกตรงนี้ก็จะไปเป็นไขมันนะคะที่มันจะกระจายอยู่ตามกล้ามเนื้อค่ะ แล้วเวลาที่ไขมันมันมีไขมันส่วนเกินที่ไปเกาะอยู่ตามกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ไก่เราเนี่ยอืดบินไม่ดีนะคะ แล้วก็ตีไม่แรงนะคะ แล้วก็บินล้มนะคะ ไอตัว IBD สี่เก้าสี่ ตัวนี้ค่ะ เขาก็จะไปช่วยเปลี่ยนไขมันส่วนเกินให้เป็นพลังงานค่ะ แล้วไก่ก็จะนำมาใช้ได้นะคะ แล้วก็เป็นเป็นพลังงานที่เอาไปเก็บไว้ในตับด้วยนะคะ ซึ่งมันจะทำให้อยู่ได้นานค่ะ เวลาที่ไก่ออกไปตีเนี่ย สังเกตได้เลยว่าถ้ากินตัวนี้เข้าไปเนี่ย ไก่จะจะทำให้รู้สึกว่าไก่ไม่หมดแรงค่ะ แล้วก็บินดีขึ้น แล้วก็บินพิ้ว แล้วก็ตีได้ต่อเนื่องนะคะกำลังไม่ตกนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวที่ทางบริษัทลำปำคิดค้นขึ้นมานะคะ ตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าท้าให้ลองเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าหลายคนนะคะที่ได้ใช้ไปแล้วประมาณ เจ็ด วันนะคะ มีผลตอบรับกลับมาบอกว่าใช้ดีมากๆไก่จากที่บินล้มแล้วก็รู้สึกว่าจะบินรู้สึกว่าจะอืดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ตัวนี้เข้าไปประมาณ สี่ถึงห้า วันเนี่ยเห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไก่บินดีขึ้นแล้วก็ ตีแรงขึ้นนะคะ ก็ตัวนี้นะคะถ้าสนใจนะคะ ราคาอยู่ที่กระปุกละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีจำนวน สองร้อย เม็ดต่อ หนึ่ง กระปุกนะคะ ก็ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สอง เก้า สาม หรือทัก ไอ ดี นะคะ ทัก ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอส ที เอ็น ศูนย์ หก ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือ Facebook นะคะ แนนลำปำนะคะ พิมพ์ภาษาไทยค่ะ ก็ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นรูปโปรไฟล์ใส่เสื้อสีดำนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ กระปุกละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ก็ถ้าสนใจโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สอง เก้า สาม แนนลำปำค่ะ